ครับสวัสดีครับผมนายกิตติศักดิ์เข้าคลอง วันนี้ผมได้เอาพระ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ขาโต๊ะสิงห์ครับหรือพิมพ์ยอดขุนพลนะครับ เอามาลงให้ทุกท่านได้ประดับรับชมได้เทียบเคียงนะครับเป็นพระพิมพ์ ขาสิงห์ขาโต๊ะหรือจะเรียกว่าพิมพ์ยอดขุนพลนะครับเป็นพิมพ์พิเศษนะครับ ให้ทุกท่านได้ดูนะครับองค์นี้เป็นองค์ที่สองนะครับองค์ที่สองนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 5 เดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2564 นะครับ วันนี้ก็ได้เอาลงให้ทุกท่านได้ดูนะครับเป็นภาพพิมพ์พิเศษนะครับ ท่านลองดูนะครับเรียนรู้ด้วยกันนะครับเผื่อที่บ้านท่านมีหรือญาติพี่น้องมีก็เอาจะได้บอกเขาได้นะครับว่าพระนี้เป็นพระของปู่ยันโตพงศรีเป็นผู้ปลุกเสกนะครับ แล้วก็เป็นพระที่ลงล่องชาติรักปิดทองนะครับสร้างในยุคใน2411นะครับ เพราะในยุคนี้จะมีการลงล่องชาติรักปิดทองนะครับ เป็นพิมพ์ที่สวยนะครับ บางท่านอาจจะไม่รู้อาจจะมีในบ้านแต่ไม่รู้นะครับ หรือไปเดินตามที่เขาทำเปิดท้ายตามแผงพระ บางท่านเขาก็ไม่รู้นะครับถ้าเห็นก็ ลองศึกษาดูถ้าเป็นของเก่าตามยุคตามอายุมากกว่า150 ปีก็ดูนะครับถ้าดูท่านดูเนื้อเป็นดูความเก่าเป็นท่านก็ได้จะได้บูชา จะได้หยิบจับบูชามาไว้เก็บบูชาให้เพื่อเป็นมรดกให้ลูกได้นะครับ ของนี้บางท่านก็ยังไม่รู้นะครับ บางท่านก็รู้บางท่านไม่รู้นะครับลงไปนี้เพื่อเผยแพร่นะครับให้เรียนรู้ให้ศึกษากันนะครับเพราะที่นี่ไม่มีการซื้อขายนะครับ ให้ดูนะครับ มีแต่การแลกเปลี่ยนแบ่งปันนะครับแบ่งปันเพื่อจะสร้างตรงนู้นสร้างตรงนี้นะครับ แต่ไม่มีการซื้อขายเป็นองค์นะครับ ครับพระพิมพ์นี้เป็นพระเนื้อขาวนะครับขาวสวยนะครับแล้วก็เป็น เนื้อข้าวสุกผสมกล้วยครับกล้วยหอมจันทร์กล้วยน้ำว้าแล้วก็มี ปูนเปลือกหอยนะครับปูนเปลือกหอยนะครับผสมนะครับ ผสมแล้วก็มี แล้วก็จะมีดอกบัวเกสรดอกบัวทั้ง5นะครับแล้วก็มีผงพุทธคุณนะครับผงพุทธคุณแล้วก็มี น้ำศักดิ์สิทธิ์น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ดินเจ็ด ดินศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายของท่านนะครับที่นำไปส่วนผสมนะครับแล้วมีอีกหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวลองดูไปนะครับดูด้วยกันนะครับว่าพระนี้จะมีความเก่าถึงตามอายุ150 ปีหรือเปล่านะครับ ถ้าพระแท้ต้องมีความเก่านะครับเก่าแล้วต้องเก่าให้ทันยุคนะครับตามสภาพการเพราะพระนี้มีการย่อยสลายได้ต้องเก่า ต้องเก่านะครับดูให้เก่าอย่างเดียวครับแล้วเก่าแต่โบราณแล้วก็ต้องเก่าแบบธรรมชาติไม่ใช่เก่าแต่งเติมนะครับ ดูเล่นของเก่าอย่าท่องจำนะครับถ้าท่องจำห้ามท่องจำนะครับ ถ้าเล่นของเก่านะครับผมจะบอกไว้เลยครับ เล่นของเก่าห้ามท่องจำนะครับอย่าจำเข้ามาอย่าท่องจำต้องดูด้วยตาดูจากความเป็นของเก่าเพราะพระ มีอายุมากกว่า150 ปีต้องเก่านะครับเก่าแล้วก็ ถึงดูความเก่าดูความถึงเสร็จถึงจะมา ดูมาพิจารณาว่าพระนี้เขาใช้มวลสารอะไรเป็นสร้างนะครับเป็นส่วนผสมแล้วก็ต่อมาก็มาดูนะครับว่าความเหี่ยวความหดความย่นความย่อจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ห้ามท่องจำนะครับแล้วก็ต่อมาถึงมาจับพุทธคุณมาตรวจสอบเพื่อพลังนะครับเพราะพระครับปลุกเสกด้วย คาถาอาคมเราต้องมาตรวจสอบด้วยพุทธคุณนะครับ มันเป็นหลักธรรมชาติอยู่แล้วครับนะครับถ้าพระไม่มีพุทธคุณก็ไม่ใช่พระของปู่โตนะครับ ครับ ลองดูนะครับเดี๋ยวผมตอนนี้ผมขยายด้วยกล้อง 500x อยู่นะครับเดี๋ยวจะลงขยายด้วยกล้อง 1000x กับ 1600x ให้ดูนะครับตอนนี้ให้ดูเต็มองค์นะครับว่า สวยแบบไหนครับเป็นลายกระหนกลายสวยนะครับธรรมชาตินะครับลองดูนะครับ ว่าพระนี้เขาสร้างในยุคไหนนะครับเป็นยังไงนะครับทำไมเป็นแบบนี้ทำไมไม่เคยเห็นนะครับ ไม่เคยเห็นก็ได้ดูไว้นะครับ เผื่อที่บ้านมีญาติพี่น้องเพื่อนฝูงมีก็ได้บอกเขาพระนี้เป็นพระ ของหลวงปู่ปลุกเสกนะจะได้บอกเขาได้ครับจะได้นะครับ อย่าเกิดความโลภนะครับดูให้สนุกนะครับ ดูให้สนุกอย่าเกิดความโลภนะครับนี่ครับ ดูให้ดูมีแบบดูได้คือถือว่าได้บุญว่ามีบุญวาสนาได้ดูนะครับดูแบบอย่าโลภนะครับอย่าได้นะครับถ้าไม่โลภเราก็จะได้แล้วเราก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ นี่ครับดูทองครับทองย่นไหมครับ ทองจะย่นเหี่ยวนะครับธรรมชาตินะครับแห้งเหี่ยว ลงร่องชาติลักนะครับแล้วปิดทองนะครับดูครับ ดูครับทองแดงนะครับดู แดงร่องชาติลักแดงนะครับแดงแล้วก็ทองแท้ๆนะครับเหี่ยวทองคำนะครับแผ่นทองคำจะเหี่ยวหดหดนะครับ ดูความหดความเหี่ยวนะครับดูนะครับนี่คือความเก่านะครับ นี่ครับคือต้องหดต้องเหี่ยวต้องย่นเหี่ยวไปตามนะครับจะไม่ตึงนะครับดูครับเหี่ยวหดนะครับธรรมชาตินี่คือเป็น คือว่าลงร่องชาติลักปิดทองธรรมชาติของพระ สมเด็จระฆังนะครับพิมพ์นี้คือเป็นพิมพ์ ขาสิงขาโต๊ะสิงนะคือหรือพิมพ์ยอดขุนพลนะครับแต่เราจะเรียกกันนะครับ เป็นพระที่มีพุทธคุณแรงนะครับนี่ครับดูครับ นี่คือธรรมชาติหลักธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติจะสวยนะครับสวยนะครับ ธรรมชาติสร้าง24นะครับ2411นะครับต่อมานะครับ สวยครับ เดี๋ยวผมจะลงขยายด้วยกล้อง 1000x ให้ดูนะครับดูว่าจะได้เห็นความสวยขึ้นมาอีกนะครับ นี่ครับดูความเก่านะครับ สวยไหมครับดูครับนี่คือแผ่นทองนะครับอันนี้คือแผ่นทองนะครับแผ่นทองจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วแดงๆล่องชาตินะครับพระสมัยก่อนนะครับเขาจะมีหลังจาก2411มานะครับเขาจะเป็น ลงล็อก ล่องชาติลักปิดทองนะครับเป็นพระอยู่นั้นเพราะเนื้อนี่ขาวนะครับเนื้อขาวสวยนะครับดูเนื้อพระนะครับเดี๋ยวผมจะลงขยายด้วยกล้อง 1600x จะขยายดูเนื้อว่าเนื้อจะสวยขนาดไหนครับดู ว่าสวยครับดูครับธรรมชาตินะครับดูครับ นี่นะครับ อยากให้ท่านดูแล้วก็ศึกษาเทียบเคียงนะครับ บางท่านไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจก็ให้ศึกษานะครับให้ดูนะครับเพราะว่าท่านปู่ท่านบอกว่าไงครับ สิ่งใดที่โยมยังเข้าไม่ถึงอย่าคิดว่าไม่มีนะครับ ท่านบอกว่าเลยลองเข้าไปศึกษาดูครับ นะครับเพราะของท่านได้สร้างไว้เยอะหลายพิมพ์นะครับหลายพิมพ์มากพระของท่านครับเราก็มีหลายเนื้อนะครับ มีหลายเนื้อหลายพิมพ์แล้วก็สร้างกันเยอะนะครับสร้างกันนะครับเพราะคนสมัยโบราณเขาไม่สร้างอะไรเล็กๆน้อยเขาสร้างกันเยอะครับ เพราะว่าเขาทำอะไรทำยิ่งใหญ่ในยุคสมัยนั้นครับ ดูครับเขาจะสร้างตั้งแต่ยุคสมัยสร้างปราสาทสร้างอะไรโบราณครับสร้างแบบยิ่งใหญ่สร้างหลายที่หลายจุดนะครับ สมัยก่อนยังไม่มีเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือเขายังสร้าง นะครับเพราะเขาต้องการเผยแพร่พุทธศาสนานะครับยุคสมัยนั้นครับแล้ว เขาต้องการทิ้งลายเส้นไว้ด้วยนะครับ พระนี่เขาสร้างเพื่อเผยแพร่พุทธศาสนานะครับ แล้วก็ เอาไว้แจกกับคนที่มาร่วมบุญร่วมทานนะครับสร้าง ทำนุบำรุงศาสนาปฏิสังขรณ์วัดบารามยุคสมัยนั้นนะครับ เขาไม่ได้เอามาซื้อขายในแบบสมัยนี้นะครับ ต้องเข้าใจนะครับถ้าคนคิดแต่คิดการเป็นการค้าก็ไม่เข้าใจคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ พระสมเด็จคลังถ้าคุยกันเรื่องการค้าคุยไม่รู้เรื่องนะครับเดี๋ยวก็ตีเก๊ตีถูกตีแท้ตีกันอยู่นะครับ ไอ้ในแท้ไอ้เก๊ก็ไม่รู้นะครับก็คือไม่เข้าใจก็คือเขาคิดในหัวสมองเขาคิดแต่การค้านะครับเขาคิดการค้านะครับถ้าคิดแบบว่าของเก่าโบราณของ เป็นของสะสมเป็นของอะไรพวกนี้เป็นของที่เอามาไว้บูชามากราบมาไหว้เอาของมาไว้เพื่อให้เป็นมรดกให้ลูกให้หลานเขาจบเลยครับพวกนี้จะคุยกันรู้เรื่องครับจะคุยกันรู้เรื่องนะครับ จะคุยกันรู้เรื่องนะครับ บอกว่าของนี้ ของท่านคนเข้าไม่ถึงก็จะไม่ได้ของของท่านนะครับ แล้วก็เล่นของเก่าอย่าท่องจำนะครับ ถ้าคุณท่องจำคุณจะเข้าอยู่ในกลุ่มของที่เขาวางหมากไว้ตั้งแต่สมัยโบราณเขาวางหมากไว้ในหนังสือในพวกในสิ่งพิมพ์นะครับเขาวางหมากไว้แล้วครับ ก็เป็นการค้านะครับต้องเข้าใจนะครับ ถ้าคนยังเข้าไม่ถึงก็ไปเป็นแมงเม่าครับวิ่งเข้ากองไฟนะครับ ต้องเป็นธรรมชาติอยู่แล้วครับใครทำก่อนรวยก่อนนะครับคนสมัย ถึงบอกว่าคนสมัยก่อน ถึงมี คน สมัยก่อน ทำไมเขาต้องการมีความรู้มากๆครับเขาต้องการเอาความรู้มา <laughs> ต้องเข้าใจครับถ้าคนพวกนี้เขาจะเข้าใจกันนะครับ นี่ครับดูครับสวยไหมครับ สวยนะครับของท่านสวยจริงๆครับ สวยครับดูครับเนี่ยผมให้ดูครับให้ดูกันจะๆเลยครับเห็นไหมครับเนี่ยดูความสวยนะครับ นี่ครับ เนี่ยดูด้านหลังอีกทีครับนี่ครับแดงไหมครับ นี่ครับลงร่องชาติลักษณ์ปิดทองนะครับถ้าไม่เข้าใจก็ไปดูในอุโบสถวัดนะครับ วัดพระแก้วหรือวัดอะไรครับวัดระฆังนะครับดูครับ เข้าไปดูครับเขาจะทาลงร่องชาติลักษณ์เพื่อดูรักษาเนื้อไม้ไว้ครับเห็นไหมครับแดงๆนี่ครับ แล้วก็เขาปิดทองนะครับเห็นไหมครับปิดทองทองคำต้องหดต้องย่นต้องย่อนะครับนี่ทองคำแท้ๆต้องเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับทองคำนะครับนี่ครับนี่คือเป็นพระ ร่องชาติลงร่องชาติลักษณ์ปิดทองนะครับเนี่ยคือของจริง ต้องปิดทองอย่างนี้นะครับต้องปิดทอง พอเก่ามาอายุมากกว่า150 ปีจะเหี่ยวหดอย่างนี้ครับต้องหดต้องเหี่ยวอย่างนี้นะครับนี่ครับคือธรรมชาตินะครับดูไว้นะครับนี่คืออยากให้ FC ผมได้ศึกษาได้เรียนรู้นะครับ คุณมีแต่ได้ครับมีแต่ได้กันนะครับ ดูแล้วมีแต่ได้นะครับคือหนึ่งได้เรารู้ได้บอกลูกบอกหลานได้ความรู้เคล็ดลับ เล็กๆน้อยๆเพื่อเอาไป ให้ลูกให้หลานได้สืบต่อกันไปว่าพระแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะมันต้องเป็นอย่างนี้นะเป็นแบบนี้นะครับ อย่างผมลงไปนี่ก็ไม่มีการซื้อขายนะครับไม่มีนะครับโทรมาโหเต็มไปหมดตั้งแต่ลง YouTube ลงคลิปดังๆเนี่ย ก็ บอกว่าที่นี่ไม่มีพระขายครับ ถ้าคุณอยากได้คุณก็มาแบ่งปันสร้าง จุดนู้นจุดนี้ผมนะครับผมไม่รับเงินครับ ถ้าคุณไม่มีถ้าคุณไม่ มาสร้างไม่ได้ คุณก็มาจ่ายค่าช่างนะครับหรือเอาเงินให้ผมมาจ่ายค่าช่างก็ได้ครับ นะครับ ส่วนมากมันก็เงียบแก๊บเลยครับ <laughs> สร้างจุดใหญ่ๆกลัวกัน <laughs> เดี๋ยวนี้จะแบ่งคือหาช่องทางให้แล้วครับเดี๋ยวหาช่องทางให้สร้างจุดเล็กๆครับจุด เล็กๆจุดนี้ 300,000 200,000 500,000 300,000 แล้วคุณจะเอากี่องค์ก็บอกมานะครับ เพราะเราไม่มีการซื้อขายให้มาแลกเปลี่ยนแบ่งปันครับทำเหมือนตามโบราณโบราณนะครับ แต่คุณซื้อโทรมาขอซื้อทุกครั้งเนี่ย ขอบูชาองค์นี้แบ่งปันไหมไม่มีนะครับที่นี่ไม่มีครับไม่มีแต่ถ้ามา แบ่งปันแลกเปลี่ยนที่จะมาสร้างให้ได้นะให้ครับกี่องค์ก็ว่ากันมานะครับ เดี๋ยวไม่เยอะด้วยไม่จำนวนเงินก็ไม่เยอะด้วยนะครับ สบายใจทั้งสองฝ่ายนะครับ จะได้ไม่เป็นไรกันครับคือ ถ้าคุณมั่นใจนะครับว่าพระผมแท้นะครับ ถ้าไม่มั่นใจไม่ต้องมานะครับไม่ต้องมาแล้วเดี๋ยวไม่ต้องโทรเข้ามานะครับว่าจะขอบูชากี่องค์กี่องค์ไม่ต้องนะครับไม่ต้องเพราะที่นี่ไม่มีการซื้อขายนะครับ นะครับ ลูกเดินเข้าเดินออกกันตอนนี้ครับ สวยไหมครับต่อไปผมจะลงขยายด้วยกล้อง 1600x ให้ดูนะครับ คงเข้าใจแล้วนะครับว่าไม่ที่นี่ไม่มีการซื้อขาย แต่ถ้าคุณจะมาร่วมสร้างแบ่ง สร้างจุดไหนจุดไหน ตรงนี้ตรงนี้จุดนี้จุดนี้จุดนี้เดี๋ยวผมจะลง YouTube ให้ดูครับผมจะสร้างตรงไหนนะครับผมหาช่องทางให้ท่านแล้วครับนี่คือช่องทางที่ดีที่สุดนะครับท่านไหนอยากได้ โทรกันมาจังเลยครับ ครับ ผมเอาลงขยายด้วยกล้อง 1600x ให้ทุกท่านได้ดูนะครับ องค์นี้ก็เป็นองค์ที่2นะครับยอดขุนพลองค์ที่2นะครับ คลิปที่2นะครับ วันนี้เราจะดูยอดขุนพลพิมพ์แปลกๆเยอะนะครับ นี่ครับดูครับ สวยครับดูครับสวยครับ ดูเนื้อพระนะครับดูเนื้อพระ เดี๋ยวขยายดูเนื้อพระนะครับ เนื้อพระเป็นอย่างนี้ครับ ขาวๆพวกนี้คือแคลไซต์นะครับแคลไซต์นะครับที่เป็นขุ่นๆพวกนี้แคลไซต์นะครับ พวกนี้แคลไซต์นะครับพวกนี้แคลไซต์นะครับ พวกนี้แคลไซต์นะครับ แคลไซต์ เนี่ยแคลไซต์เป็นก้อนนะครับพระเนื้อนี่แคลไซต์เป็นแบบนี้นะครับจะได้เข้าใจนะครับ นี่ครับแคลไซต์นะครับ นี่แคลไซต์นะครับเขางอกขึ้นมาครับ พวกนี้แคลไซต์นะครับเป็นเส้นๆพวกนี้ครับ แคลไซต์ก็จะไม่เป็นพืชนะครับเขาจะขึ้นไม่เหมือนกันนะครับ ผิวพรรณไม่พระไม่เหมือนกันนะครับ เนื้อพระก็ไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ยแคลไซต์นะครับเนี่ยขาวๆเนี่ย งอกขึ้นมาปิดแผ่นทองนะครับเนี่ย นี่ทองแล้วถูกแคลไซต์งอกขึ้นมาทับแล้วครับเนี่ยพวกนี้แคลไซต์นั่นนะครับเนี่ยนี่ครับ นี่คือเขาดูความเก่ากันครับเนี่ยครับแคลไซต์ขึ้นไม่เหมือนกันนะครับผมบอกว่าพระเนี่ยแคลไซต์จะขึ้นไม่เหมือนกัน นี่ครับมีทองคำนะครับแผ่นทองคำแล้วก็แคลไซต์ทับขึ้นมางอกอีกทีหนึ่งครับ นี่ครับ สวยครับดูครับ ตรงนี้จะหามวลสารยากนะครับเพราะว่าเราพระเขาปิดทองร่องชาตินะครับ ปิดลงร่องชาติปิดทองนะครับ เยอะแยะไปหมดครับผมก็ทุกคนทั้ง5นะครับ สวยครับธรรมชาตินะครับ เก่าธรรมชาตินะครับดูครับ ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับ ลองชาติไหมครับเห็นไหมครับ ยังมีแคลไซต์งอกขึ้นมาเลยครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ลองชาติสีแดงๆนะครับอันนี้ทองครับเนี่ย แคลไซต์ก็งอกขึ้นมาขาวๆเป็นเกล็ดขาวๆนี่ครับแล้วก็เนี่ยมาปิดตรงทองเนี่ยแคลไซต์ครับเห็นไหมครับ เขาพยายามขึ้นให้ได้ครับ แคลไซต์เนี่ยเขาขึ้นได้ทุกที่นะครับให้งอกขึ้นมาครับเห็นไหมครับธรรมชาติ นะครับคือความเก่าครับเขาเรียกคราบความเก่านะครับ คราบความเก่า นะครับตอนแรกเราดูแค่กล้อง 500x นะครับแดงนะครับเนี่ยเขาจะแดงอย่างนี้ครับนี่ล็อกนี่หลุดใหม่ครับนี่หลุดใหม่จะแดงเถือกเลยครับ นะครับท่านนี่หลุดนานแล้วก็จะขึ้นงอกเป็นแคลไซต์ครับนี่ครับ แคลไซต์ขึ้นนะครับ เนี่ยคือร่องชาติรักจะแดงนะครับจะมีแล้วมีแคลไซต์งอกขึ้นมาตามผิว นี่ครับแคลไซต์นะครับ นี่ดูง่ายครับ แคลไซต์ขึ้นครับเกล็ดพวกนี้ครับขึ้นมาเต็มเลยครับไหมครับ นี่แคลไซต์พวกนี้เป็นแผ่นทองแผ่นทองนี่ยังมีแคลไซต์ครับเห็นไหมครับเต็มเลยเนี่ย ครับ ไปขึ้นแบบนี้ครับ พระลงร่องชาติปิดทองไปอย่างนี้ครับนี่ครับ แล้วจะเนี่ยครับหยดย่นย่นนะครับย่นย่นย่อย่ออย่างนี้ครับ เนี่ยธรรมชาติครับย่นย่ออย่างนี้ครับ เนี่ยทองคำนะครับหดย่นย่อจะแคลไซต์ขึ้น ธรรมชาตินะครับ เนี่ยความเหี่ยวความยับความย่น ตามธรรมชาติตามอายุนะครับเป็นธรรมชาติ เอาลงให้ดูจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ จะได้มีก็ถ้ามีแล้วก็จะได้เก็บได้นะครับ เผื่อฟุกๆนะครับบุญวาสนาหลวงพ่อปู่บอกว่าใครมีวาสนาก็จะได้ของท่านนะครับ ปฏิบัติดีนะครับปฏิบัติดีคือ ทำเหมือนท่านนะครับมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และเป็นคนดีของสังคมชอบทำนุบำรุงศาสนาปฏิสังขรณ์วัดวาราม แล้วก็จะเจอแต่สิ่งดีๆของท่านนะครับ ทุกคนนะครับถ้ามีจิตใจอย่างนี้จะได้ของของท่านทุกท่านนะครับจะได้ของท่านนะครับ แล้วของของท่านก็อยู่นานนะครับ นี่ครับ เนี่ยแคลไซต์นะครับเนี่ยงอกขึ้นมาทับข้างบนนี่คือแคลไซต์งอกขึ้นมาทับทองครับ แคลไซต์เป็นอย่างนี้ครับเนี่ย พอนานๆนานๆเขาก็จะเป็นก้อนใหญ่ๆแบบแข็งๆอย่างนี้นะครับ เขาดูทองครับเนี่ยเขาจะย่นๆพับๆงอๆปิ้นพับมาเนี่ยทองคำแผ่นครับปิ้นพับอีกมาอีกด้านหนึ่งเนี่ย นี่ครับพับไปอีกด้านหนึ่งครับเนี่ยทองคำเขาปิ้นพับเป็นทองคำแท้ๆนะครับปิ้นพับแล้วทองคำแผ่นแต่ก่อนสมัยโบราณเขาจะหนาครับเขาจะไม่บางเหมือนทองสมัยนี้ครับเขาจะหนา เพราะสมัยก่อนเขายังว่าเหอะเขายังเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือยังไม่ เหมือนสมัยนี้เขาก็จะมีรีดมีความหนาอยู่ครับแต่ถ้าเป็นทองสมัยนี้จะบางเฉียบเลยครับ นะครับจะหนาปักเลยครับเนี่ยคือทองโบราณเขาจะหนาอย่างนี้ครับดูไว้ครับ เนี่ยจะหนาครับหนามากครับแผ่นจะหนา นะครับโอ้ถ้าคิดเป็นเงินสมัยนี้ก็หลายตังค์นะครับเนี่ยหลายตังค์นะครับ ขนาดบางเฉียบยังแผ่นละ10 บาทนะสมัยทองสมัยนี้ครับ แผ่นละ10 บาททองคำเปลวครับอันนี้นี่แผ่นหนามากครับดู คงหลายตังค์นะครับแผ่นหนึ่ง แล้วองค์หนึ่งก็หนาเยอะขนาดนี้ครับ ดูครับ ยับย่นย่อนะครับธรรมชาตินะครับ เนี่ยคน จะได้เข้าใจครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ต่อไปก็เป็นคลิปที่3นะครับดูยอดขุนพลอย่างเดียวนะครับ ครับสวัสดีครับกดติดตามเยอะๆนะครับ